สวัสดีครับ artwoke นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าร้าน bialo นะครับ พอดี bialo เนี่ยเขาทำ ready to wear ขึ้นมาเป็นรุ่นใหม่ sb-02 แล้วก็ เขายังคงสไตล์ English แบบที่เขา ชอบเอาไว้นะครับ แต่ว่ามีการลดทอนโครงสร้างลงให้มีความตอบโจทย์ความนิยมในประเทศไทยมากขึ้น วันนี้ก็เลยจะมาดูแล้วก็มาลองกันเห็นว่า fitting เนี่ย เด็ดมากๆ แต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องให้ดูเองสำหรับทาง bialo เนี่ยเขาจะมองว่า fitting is king สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือมาลอง fitting ให้ได้ก่อน แล้วจากนั้นเนี่ยจริงๆเราสามารถเลือกผ้าเองได้ หรือถ้าเกิดเราถูกใจผ้าที่เขามีเป็น ready to wear อยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกได้เลยเอากลับไปใช้กันได้เลย เดี๋ยวเข้าไปลองข้างในกัน โอเคฮะทุกคนตอนนี้เข้ามาข้างในแล้วเราอยู่กับคุณบิ๊กนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้จะให้คุณบิ๊กแนะนำคร่าวๆแล้วกันว่าคอนเซปต์ของ sb-02 เนี่ยมันเป็นมายังไงทำไมถึงคิดว่าอยากจะทำ ready to wear ขึ้นมา สไตล์ของเราเนี่ยมันตกทอดมาที่ตัว ready to wear มากน้อยแค่ไหน
ได้ครับ sb-02 Sport Jacket ตัวเนี้ยครับ คือมันเป็น ready to wear ผมใช้ตัว Data ที่จากการตัดเชิ้ตเป็นพันๆ เป็นหมื่นๆตัวตลอดตั้งแต่เปิดร้านมา เราได้ ข้อมูล posture คนไทย คนเอเชีย ส่วนสูง ความยาวอะไรทุกอย่าง เลยทำให้เรา develop โมเดลแรกขึ้นมา แล้วก็รู้สึกว่าจะต้องแก้อีกนิดหน่อยเพื่อให้มันดีที่สุด เลยทำให้เกิดเป็นโมเดล 2 ที่เกิดการแก้ขึ้นแล้ว develop ต่อขึ้นมา โดยตัวโมเดลเนี่ยครับก็คิดว่าเป็นโมเดลที่น่าจะเข้ากับคนเอเชียแล้วกันใช้คำว่าเอเชียเพราะคิดว่าหลาย ๆ ประเทศ posture ก็ไม่ได้ต่างกันมากมาย ส่วนใหญ่ที่ลอง fitting จากหลาย ๆ คนมาก็แทบไม่ต้องแก้อะไรกันเลย บางอย่างอาจจะมีเกิดขึ้นได้เพราะว่าเป็น ready to wear ยกตัวอย่างเช่น บางคนอาจจะเป็นไหล่ drop นอกจากนั้นก็แทบจะไม่ต้องแก้อะไรกันเลยฮะ เป็น ready to wear ตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะต่างจาก ready to wear ในตลาดปกติทั่วไปที่เราเจอกัน ส่วนสไตล์อะผมแน่นอนว่า foundation ของทางร้านเป็นอังกฤษอยู่แล้วแหละ ทีนี้เราก็ใส่ความเป็นอังกฤษใน silhouette ภายนอก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ cutting lapel การเข้าแขน อะไรต่างๆ รวมไปถึงสไตล์กระโปรงกระเป๋าทุกอย่าง แต่ว่าตัว structure ข้างในอะครับก็ทำให้มันมีความเบาขึ้น แต่ว่าก็ใช้เทคนิคคนละอย่างกับ soft tailoring แบบอิตาเลียนนะ แต่ว่าก็ทำให้มันเบาขึ้น ทำให้มันตอบโจทย์กับฝั่งเอเชียที่เป็นประเทศเมืองร้อนมากกว่า แล้วก็เรายืนพื้น standard เป็น half lining ด้วยทำให้น่าจะตอบโจทย์ในโดยเฉพาะในประเทศไทย แล้วก็นอกจากนั้นตัวงานมือก็ใส่มาให้เยอะมากๆ โดยที่เปรียบเทียบกับตลาดก็ไม่แพ้เจ้าไหนแน่นอน
นี่พูดถึงสไตล์ของทาง bialo นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะเวลาที่ เราหาซื้อสูทกันแหละ ทั่วๆไปอยากตัดสูทอยากดูพวก ready to wear อะไรเงี้ยหน้าตาสูทหน้าตาแจ็คเก็ตของทาง bialo เนี่ยก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกับที่เราเห็นกันเป็นประจำมากๆ มันมีความท้าทายตรงเนี้ยอยู่ อยากรู้ว่าทำไม คุณบิ๊กถึงตัดสินใจว่าโอเค ฉันจะยืนพื้นเป็นสไตล์แบบนี้เลย
เพราะว่าความอังกฤษอะต้องบอกว่าเราไม่ได้เข้าวงการมาด้วยความที่เราชอบ casual อะไรขนาดนั้น ซึ่งภาพจำการใส่สูทอะก็มาจากเจมส์บอนด์ คิงส์แมนหนังสายลับต่างๆ ที่เราเคยเห็นหรือแม้แต่อาจจะเป็นซีรีส์เกาหลีก็ได้ หรือใครก็ตามที่แต่งตัวเนียบๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่แจ็คเก็ต sport jacket สูทหรืออะไรก็ตามครั้งหนึ่งอะเราคาดหวังผลลัพธ์ที่เสื้อตัวนั้นอาจจะทำให้ได้สูงที่สุด ส่วนตัวผมรู้สึกว่าที่ผมเลือกทางอังกฤษ เพราะว่าถ้าผมไม่ได้อยากได้สิ่งเนี้ยจากตัวแจ็คเก็ตอะผมถอดแล้วไปใส่อย่างอื่นก็ได้ แต่ผมรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่แจ็คเก็ตมัน perform ได้ดีของตัวมันเอง เลยคาดหวังว่าถ้าใส่แล้วมันจะต้องออกมาเนียบที่สุด เลยทำให้ผมเลือกตัดสินใจเดินทางฝั่งอังกฤษ แต่ทีเนี้ยพอเดินทางในฝั่งเนี้ยมันก็จะมีความ casual ในแบบของความที่ยังเนียบอยู่ มันก็อย่างที่เราเห็นวัสดุอาจจะเป็นลินิน เป็น wool silk ลินิน หรือว่ามีการลดทอน มีการเพิ่มเติม detail เป็น padding หรือแม้แต่การวาง proportion อะไรต่างๆ แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้ผู้ชายดูดีก็ยังหลงเหลืออยู่ในความ casual แบบอังกฤษก็คือความเป็น structure ความ clean ความพอง shape เด้ง drape ต่างๆ ก็มันเป็นเสน่ห์แล้วกัน ผมคิดว่าเป็นเสน่ห์ ในขณะที่ total look มันก็ยังดู casual อันนี้ก็เป็นการแสดงความ casual ในแบบอังกฤษ ซึ่งก็เป็นอีก way นึงที่อังกฤษ perform ออกมาได้ดีแล้วก็ยังถูกใจผมอยู่
อืมน่าสนใจครับ เพราะว่าเหมือนเราติดว่าโอเค แบบพวกแจ็คเก็ตอะไรก็ต้องใส่สบายที่สุดเบาที่สุด แต่ว่าทาง bialo เนี่ยคิดว่าสิ่งที่มันเป็นชุดทางการน่ะมันก็จะต้องมีความเป็นทางการอยู่ แล้วก็ merge เข้ามากับ ตอนนี้มี Data มีข้อมูลของคนไทยแหละ ผมว่าน่าจะเป็นเจ้าเดียวที่กล้าพูดว่าใช้ Data จากคนไทยจริง ๆ มาทำแล้วก็พัฒนาเป็นสำหรับคนไทยโดยเฉพาะ
ใช่ ก็จริงๆ ญี่ปุ่นอาจจะมีแตกต่างเรื่อง posture ได้ แต่ว่าอย่างเช่นคนสิงคโปร์หรือว่าจะเป็นคนเวียดนามที่อาจจะตัวเล็กกว่า ผมคิดว่าเอเชียเราหุ่นไม่ได้ต่างกันมากมาย แต่ว่าพอเปลี่ยนประเทศก็อาจจะมีบ้าง แต่ว่าถ้าจะให้ลงเฉพาะเจาะจงไปเลย ผมคิดว่าโมเดลเนี้ยก็เกิดมาจาก Data คนไทย เพราะฉะนั้นก็เป็นโมเดลที่น่าจะเข้ากับคนไทยมากที่สุดถ้าเทียบกับทุกประเทศ
โอเค เดี๋ยวเราลองใส่ให้ดูกันเราก็จะได้เห็นว่า Quality ของ bialo มันอาจจะไม่ได้สามารถเห็นด้วยตาเปล่าได้ขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เขาพัฒนาด้วย Data แล้วก็ด้วยองค์ความรู้ของคุณบิ๊ก แล้วก็ผมว่าเป็นความกล้าท้าทายความนิยมของคนไทยระดับหนึ่งเดี๋ยวเราจะได้ลองดูกันว่ามันออกมาเป็นประมาณไหน ถามก่อนว่าไซส์ ready to wear ตอนนี้มีอยู่ที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้เป็นไซส์ 44 เป็น starter ครับ แล้วก็ขึ้นไปเป็น 46 48 แล้วก็จบที่ 50 แต่ว่าเราก็จะมีเป็น 52 ให้ fitting แต่อาจจะต้องสั่งเป็น made to order แทน แต่ว่าตัว stock ready to wear ปัจจุบันยัง run ถึงแค่ไซส์ 50 อยู่
Made to order ก็คือใช้ pattern ของ ready to wear แต่ว่าเราเลือก detail เองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ made to order เกิดขึ้นได้สำหรับทุกไซส์เลย ก็คือใครที่เคยลอง fitting ไปแล้ว แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร สามารถเลือกผ้าใหม่ customize detail ได้เองหมดเลย โดยที่ค่าใช้จ่ายก็จะขึ้นอยู่กับผ้านั้นๆที่เลือก fitting เดียวกัน
Ready to wear start อยู่ที่ 18,900
ครับผม
ถ้าเกิดว่าเป็น made to order จะขึ้นไปเป็นที่เท่าไหร่ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับผ้าที่เลือก แต่คิดว่าน่าจะสตาร์ทอยู่ช่วง 20,000 ต้นๆ 21,000 22,000 อะไรแถวๆนี้ ไม่ได้หนีกันมากมาย แต่ว่าในขณะที่ตัว starter ที่เป็น tier 1ของเราก็ครอบคลุมผ้าค่อนข้างเยอะ มี Holland Cherry ตั้งแต่ tier 1ด้วย
อืม
อาจจะไม่จำเป็นจะต้องกระโดดไปเสมอไป แล้วก็ความต่างของ tier เราก็ gap ค่อนข้างน้อยครับ มันจะอยู่ช่วงแค่ประมาณสักอาจจะ tier ละ 3,000 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาตัว
อืม
MTO ไม่ได้โหดร้ายเลยครับ
<laughs> แล้วนอกจากผ้าที่เราสามารถเลือกเองใน MTO ได้นะครับมันมีส่วนไหนอีกที่เราสามารถที่จะปรับไปจากตัวที่เป็น ready to wear
ก็จะมีเรื่องของ detail กระเป๋าอะครับ ถ้าจะเอาเป็น patch หรือจะเอาเป็น flap จะเป็น slant จะเป็น ticket pocket ยกตัวอย่างนี้ก็เป็น hallmark ของอังกฤษ ก็เราก็จะเป็น slant แล้วก็มี ticket pocket เล็กๆ อยู่ข้างบน อันนี้ก็จะเป็น iconic ที่เป็นภาพจำ
อืม
ใช่ แล้วก็ข้างในก็จะมีแถม cigar pocket ให้ด้วย เล็กๆ น้อยๆครับก็เป็น
อ่า
cigar pocket แล้วก็ปัจจุบันคนก็จะใช้เป็น pen pocket แทน
อืมจะเห็นว่า Foundation เนี่ยคือยังไงก็คือเป็นอังกฤษเลยแบบนำเสนอความเป็นอังกฤษ
ใช่ ก็อาจจะมีลดทอนอะไรบางอย่างให้เข้ากับประเทศไทยมากขึ้น เมืองร้อน
อืมโอเคต้องลองใส่ให้ดูแล้วแหละเป็นตัวทางนี้ไซส์
อันนี้ไซส์คุณอาร์ตเลย ใช่ อันนั้นโลโลก็ไซส์คุณอาร์ต
อันนี้เป็นผ้าของโซเบียติ
โซเบียติ เล่ม Paracle เขาบอกว่ามันเป็นลินินที่ยับน้อย
อืม
ลองดูครับ
จะเห็นว่ารูปทรงของเขาเนี่ย masculine มากๆช่วงเอวคอดคือคอดชัดจริงๆแล้วก็ไล่ตั้งแต่เอวขึ้นมาถึงช่วงอกเนี่ยมีความพองมันมีตัวที่ดันทรงของอกออกมาให้เราดู masculine แบบชัดเจนนะครับแต่ว่ามันไม่ได้หนาเลยนะที่ผมจับอยู่นี่คือแบบว่าถือว่าบางอะแต่ว่าเหมือน canvas น่าจะมีความแข็งนิดนึงนะครับมันก็เลยสามารถที่จะดันทรงออกมาได้
ถูกต้องครับ
แล้วช่วงไหล่เนี่ยจะเห็นว่ามีความเป็นทรง สวยมากๆ โดยที่น่าจะมี padding แค่บางนิดเดียวป่ะฮะ
ประมาณ 0.5 เซนเอง
จับแทบไม่รู้อะว่ามี padding แต่ว่า ช่วงไหล่เนี่ยมันจะเรียบ smooth เป็นทรงของเขาเลย โดยที่ไม่ได้ต้องทำให้มันหนา อันเนี้ยมันแอบตอบโจทย์อันนี้นึงคืออาร์ตเข้าวงการเนี่ยมาด้วยความชอบเจมส์บอนด์แล้วคือพอมาลองสูทพวกแจ็คเก็ตอะไรที่ เขาพยายามทำตามแบบที่เป็น authentic แทนที่มันจะเป็นทรงเฉยๆแล้วใส่สบายอ่ะมันกลับเป็นความรู้สึกว่ามันหนาไปหมดเลย แต่ว่าตัวเนี้ยคือได้ feel แบบที่ดู masculine แล้วก็ไหล่กว้างอกใหญ่โดยที่ไม่ได้รู้สึกอึดอัด
ซึ่งสิ่งนั้นมันคือ standard ที่ต้องทำให้ได้ของฝั่งอังกฤษ แต่ว่าในฝั่งของ posture ของคนเอเชีย แล้วก็คนไทยที่เจอกันบ่อยๆครับ ก็คือพอเราเป็นหุ่นเอเชีย ฐานคอด้านหลัง คนไทยจะแบนเลยทำให้หลายๆ คนใส่แจ็คเก็ตแล้วด้านหลังอ่ะจะมีผ้ากองตรงต้นคอ พับเป็นสัน
อืม
อันนั้นนะครับเกิดจากที่หุ่นของฝั่งเอเชียแบนกว่า จะเห็นว่าถ้าเทียบกับฝั่งยุโรป ตัวสะโพกหลังเราแบนจะแบนกว่า ไม่ได้stoop อะไรเหมือนฝั่งยุโรป อันนั้นแหละครับเป็น point หลักๆที่ทำให้เราจะต้องทำให้มันเข้ากันกับคนเอเชีย โดยเฉพาะคนไทย จะเห็นได้ว่าหลังของคุณอาร์ตนอกจากจะ clean แล้วต้นคอ ก็ clean เหมือนกัน ไม่ได้มีผ้าเหลือพับอะไรเลย แล้วก็ด้านหลังก็จะ curve เป็น S พอดี ซึ่งการ curve แบบนี้ก็ถ้าไปใส่กับหุ่นยุโรปก็จะมีปัญหา เพราะว่าเขา curve คนละอย่าง
อืม
เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยครับ base ถึงได้บอกว่าเน้นว่ามันเป็น posture ของคนเอเชีย
อืมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือคนไทยจริงๆ
ใช่ครับ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่า เราตัดเป็น pattern แบบฝรั่งอย่างที่คุณวิกบอกว่าฐานคอแบนผ้ามันเหลือใช่ไหมครับมันก็จะขึ้นไปดันแล้วก็ย่นลงมา
ใช่
แต่ว่านี้คือ clean เป๊ะ เป๊ะจริง
เพราะว่าถ้าเป็นญี่ปุ่นหรือว่าเป็นฝั่งยุโรปเขาก็จะมีตรงนี้ตรงคอด้านหลังปูดมากกว่า
อ๋อญี่ปุ่นก็ปูดอ่ะ
ก็มีบ้างครับ ถ้าเทียบกับเอเวอเรสต์ในไทย ไทยจะแบนกว่าแทบทุกคนเลย
อืมเอออันนี้น่าคิดนะว่าเพราะอะไร <laughs> ทั้งที่เป็นคนเอเชียเหมือนกันแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมมันเป็น detail เล็กๆน้อยๆเนาะ เออแล้วก็ตัว slant pocket นี่มันแบบรับกับความ curve ของเอวแล้วก็สะโพกผายออกไป ไอ้กระเป๋า slant แบบเนี้ยก็มีให้เห็นเหมือนกันแต่ว่า ก็รู้สึกว่าอันนี้สวยแบบสวยจริงๆอ่ะอาจจะเพราะว่ามันต้องเป็นสัดส่วนอะไรที่มันรับกันด้วยแหละอ๋ออันนี้มันเป็นกระดุมเดียวด้วย
ใช่ครับ
ก็คือมันจะเป็นสไตล์แบบอังกฤษ
ตัว iconic ก็จะเป็นกระดุมเม็ดเดียว แต่ว่าก็ 302 ไม่ใช่อะไรที่แปลกแยกเป็นอิตาเลียนเท่านั้นไม่ใช่ จริงๆ อังกฤษก็มี 302 เหมือนกัน แต่ว่าด้วย iconic ด้วยภาพจำตัวแจ็คเก็ตที่ผ่านมาตลอดประวัติศาสตร์นะครับ ก็จะเป็นกระดุมเม็ดเดียว อาจจะมาจากเรื่องของriding jacket ที่ไว้ขี่ม้า หรืออาจจะมาจากแบรนด์ดังๆต่างๆ อะไรต่างๆ ด้วย จนณปัจจุบันภาพจำที่หลงเหลืออยู่ก็จะเป็นแบบนี้
อืม อีกปัญหาหนึ่งที่อาจเจอประจำคือเหมือนนะจะเป็นคนที่ไหล่มาหน้า นิดนึงแล้วก็แขนงอ แล้วมันก็จะนั่นแหละมีผลกับเรื่องทรงของแขนแต่ว่าอันเนี้ยเท่าที่ลองใส่ก็ดู คลีน
ใช่ เพราะว่าตอนตั้ง balance โมเดลครั้งที่ 2 อันเนี้ยครับ เรามีการหมุน rotate ตัวแขนให้มาข้างหน้าอย่างเงี้ยมากขึ้น ที่เราอาจจะเห็น cutting อย่างเงี้ยบ่อยๆ ในฝั่งเอเชียซะส่วนใหญ่จะเป็นเกาหลีญี่ปุ่น ซึ่งในครั้งเนี้ย develop ครั้งเนี้ยครั้งที่ 2 ก็ใส่สิ่งนี้เข้ามาด้วยทำให้คนที่มีปัญหาเรื่อง posture มาข้างหน้าอย่างเงี้ยนิดนึงอะคิดว่าไม่ใช่ปัญหาสำหรับโมเดลนี้เลย
อยากลองใส่ผ้าตัวอื่นด้วยครับ
ฝากลองตัวนี้ดีกว่าครับ อันนี้ Loro Piana ครับ เป็น wool silk linen ครับ เป็นคอลเลกชัน Spring Summer 2023 ผมสะสมไว้เองแล้วก็เอามาทำเป็น Made to Order
ตัดได้สำหรับคนเดียวป่ะครับเนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าสะสมไปเองไม่ตัดไซส์ตัวเองครับ
ตอนนั้นคำนวณผ้าผิดครับ <laughs> มันผ้ามันไม่พอตัดไซส์ผม
อ๋อ อ๋อโอ้โห
ใช่
เสียดายแทน แล้วเป็นแจ็คเก็ตที่แบบว่าติดกระดุมสวยมาก คือแจ็คเก็ตหลายๆตัวนะที่ผมใส่อะคือผมเหมือนแบบว่าเป็นคนอกตั้งนิดนึงแล้วมันจะดันตรงเนี้ยขึ้นแล้วอันเนี้ยมัน จะอ้าแต่ว่าอันเนี้ยแบบว่าปิด ดีมากเลย
เป็นเฉดสีเขียวที่ไม่ค่อยเจอกันนักเท่าไหร่
คือพอใส่สวยแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกผ้าเองยังไงก็ได้เลย
ใช่ครับ กรณีแบบอย่างของคุณอาร์ตที่ไม่ต้องแก้อะไรกันเลย อาจจะมีเรื่องความยาวแขนถ้าอยากจะปรับเพิ่มปรับลดแบบเป็น taste ส่วนตัวก็ได้ แต่ว่าทั้งหมดที่เหลือก็สามารถสั่งเป็น MTO เลือกผ้าใหม่เองก็ได้ถ้าไม่อยากได้ผ้าที่มีอยู่ ราคาก็จะตามแล้วแต่จะเลือก Fitting is king ครับ จริงๆ point หลักก็คืออยากจะให้มาลอง fitting ดูก่อน เพราะว่าถ้า fitting รอดแล้วอ่ะที่เหลือตัว 2 ตัว 3 มันง่ายมาก
อืม
จะเลือกผ้าเองจะสั่งออนไลน์ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมด แต่แค่ครั้งแรกกับ process การเรียนรู้ครั้งแรกสำคัญ อยากให้มาลอง
อืม
fitting กันดูครั้งแรกหน้าร้าน
คือเรื่อง fitting มันสำคัญที่สุดอยู่แล้วในเสื้อสไตล์แบบเนี้ยคือสไตล์มันคือ tailoring อะเนาะ แม้ว่ามันจะเป็น ready to wear ก็ตามแม้ว่าเขาจะคำนวณมาอย่างดีก็ตามอะแต่ว่าเราก็ควรจะมาลองก่อนจริงๆแล้วก็พอเข้ามาเสร็จใส่ได้แบบผมอย่างเงี้ยสมมุตินะว่าถ้าต้องตัดแขนอีกแค่แบบครึ่งนิ้วอะไรเงี้ยต่อไปก็คือสั่งออนไลน์ได้หมดเลย
ใช่ครับ ที่เหลือก็จะง่ายแหละ
อืม สอยมือ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผ้านะครับ ก็จะเป็นสอยด้วยมือเหมือนกัน พูดถึงตัว lining เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น MTO เราสามารถเลือก lining ได้ไหมครับ
ถ้ากรณี Custom Lining ก็จะมีค่าใช้จ่ายครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้เลือกเอง เราก็จะหาสีที่มันโอเคที่สุดให้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าอยาก Custom ก็จะมีค่าใช้จ่ายขึ้นอยู่กับแบรนด์ผ้า Lining ที่เลือกอีกที
นี่ฮะดู สอยมือหมด วงแขน นี่ฮะการเก็บงาน ปลายมือ สอยมือ lining ก็ สอยมือหมด รังดุมทั้งหลายนี่คือมือหมดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับรังดุมทุกจุดถักมือหมดเลย
ตัว Milanese นี่คือได้เป็น silk ด้วยใช่ไหมครับ
ตัว buttonhole ก็เป็น silk ครับจริงๆแล้ว ตัวกระดุมก็เป็น silk เหมือนกัน
นี่ฮะการติดคออะไรก็คือใช้ มือหมด detail ทั้งหลายเนี่ยคือได้ทั้งหมดเลยตั้งแต่ตัว 18,900
ใช่ครับ นี่คือ standard แล้วก็ที่เหลือจะขยับก็มีแค่เรื่องของผ้าแค่นั้นเอง
เนี่ยอกที่ผมบอกทุกคนนะ คือ สุดท้ายมันต้องมาลองจับเองแหละแต่ว่าให้ดูคร่าวๆคือมันไม่ได้หนาแต่ว่าเขาใช้ canvas ในการทำมันเลยแบบว่าอกมันดูเด้งมากๆ มันเลยทำให้ใส่สบายแล้วก็มันมีทรงของเขาเลยอ่ะโดยที่มันไม่ต้องแบบ ใส่ให้มันแน่นกับตัวอย่างเงี้ย detail แน่นมากครับตัว ready to wear เนี่ยก็จะมีผ้าอื่นๆเข้ามาเติมเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับทุกๆอาทิตย์2อาทิตย์ก็อาจจะมีตัวสีใหม่ๆลายใหม่ๆเข้ามาแต่ว่าช่วงนี้ที่ถ่ายกันอยู่ก็อาจจะ delay หน่อยแต่ว่าหลังจากนี้คิดว่าอยากจะลองเอาแบบ ผ้าตัวหนึ่ง2ไซส์ผ้าตัวหนึ่ง2ไซส์อาจเลยจะทำให้ล็อตหนึ่งอาจจะได้ผ้าหลายสีหลายแบบมากขึ้นแล้วก็ทุกอย่างก็จะพยายามโพสต์หน้า IG ครับทุกตัวตอนที่ถ่ายกันอยู่ก็อาจจะเห็นบางสีแต่ว่า จริงๆถ้าตามหน้า IG ก็จะรู้ว่าเดี๋ยวจะมีสีใหม่เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสีที่ทุกคนรออยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก Dark Navy อะไรซะเยอะหลังจากนี้ก็จะพยายามจะเอาเข้ามาให้ได้เยอะๆครับแล้วก็ compose หลายๆแบบ High Twist ก็อาจจะได้เจอกัน อย่างพวก wool silk ลินินก็ยังอาจจะต้องมีอยู่ลินงลินินก็ผสมมาบ้างทุกอย่างที่เป็น casual เพื่อที่จะ keep concept sport jacket นะฮะเอาไว้ใส่เป็น off jacket แยกกันได้
ก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามเป็นพวก ready to wear เนี่ยก็รอดูหน้า IG ได้ว่าจะมีตัวไหนที่โดนใจแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคือมาลอง fitting ได้เสร็จแล้วไป MTO มันก็เพิ่มขึ้นไปอีกแค่นิดนึงผมว่าถ้ารอมันก็อาจจะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะมาแบบมาทางเราหรืออะไรเงี้ยนะฮะถ้าเกิดว่า มาลอง ได้ fitting ที่ดีแล้วเนี่ยก็ไป MTO เลยก็ได้ เพราะว่ามันก็แบบเพิ่มอีกนิดเดียวเอง จะให้ดู detail ด้านในตรงนี้ โอเค อันนี้มันเป็น half lining แหละ มันก็จะมีผ้าตรงเนี้ย ไขว้ปิดช่วง บ่าใช่ไหมช่วงไหล่ ทีนี้ปกติเวลาเราเปิดตรงนี้ดูอ่ะ มันก็จะเจอกับชิ้น padding canvas อะไรทั้งหลาย แต่ว่าเนี่ยเขาจะเก็บมาค่อนข้าง clean เพราะ จริงๆตัวเนี้ยครับมันเป็นผ้าทบ แล้วเขาเอา สิ่งเหล่านั้นนะใส่เอาไว้ในผ้าที่ทบตรงนี้ อันนี้เป็น detail ที่ละเอียดแล้วก็แบบยิ่งทำให้มันดูเรียบร้อยขึ้นไปอีก Ready to wear จะปรับได้เรื่องความยาวแขนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ความยาวแขนก็ปรับได้สั้นลงยาวขึ้นอยู่ช่วง range ประมาณนิ้วนึง จะปรับจากปลายแขนเลยครับ เพราะว่าเราทิ้งกระดุมเม็ดสุดท้ายไว้จะเห็นว่าเราไม่ได้ทำเม็ดที่4
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้ามันสั้นขึ้นเราจะทำกระดุมเม็ดสุดท้ายข้างบนแทน
อ๋อ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบสามกระดุมแล้ว
ก็ถ้าใครไม่อยากปรับไม่แก้ก็จบ3กระดุมได้ก็กลับบ้านได้เลยเหมือนกัน
อ๋อเพราะทุกตัวจะทำกระดุมมาเรียบร้อยหมดแล้ว
กระดุมมา3อยู่แล้ว แล้วก็เหลือเม็ดที่สุดท้ายไว้ให้เลือก
อ๋อ อันนี้ดีครับ <laughs> เพราะว่า ready to wear เดี๋ยวนี้บางทีมันแบบ ready to wear off the rack อะแต่แบบว่าพอเราไปแล้ว มันก็ไม่ได้เอากลับบ้านได้เลยจริงๆ แต่ว่าพอเป็นประมาณเนี้ยด้วย sizing ความยาวแขนอะไรที่ปรับมาให้เหมาะกับคนไทยแล้วด้วยนะมันก็ เหลือปรับกันไม่เยอะ มันก็จะเหลือแค่ว่าเติมกระดุมไหมถ้าเกิดว่าอย่างตัวเนี้ยจริงๆใส่เป็น sport jacket อะมันก็ สามกระดุมผมว่าเผลอๆก็คือเอากลับบ้านได้เลย
ก็คือความยาวแขนคุณอาร์ตบังเอิญพอดีด้วย เลยทำให้จะดูเห็นว่าแบบคับสองข้างก็พอดีกันเลย เลยทำให้คอนเซปต์ ready to wear สามารถเกิดขึ้นได้จริงกับคุณอาร์ตพอดี ก็คือถ้าไม่อยากได้กระดุมเม็ดที่4 ตัวนี้ก็กลับบ้านได้เลยวันนี้ก็ ready to wear
อืม แล้วถ้าเกิดว่าเคสมีการปรับแขนเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็เราให้ time frame scope ไม่เกินอาทิตย์หนึ่ง แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเรามีช่วง time frame ทำงานอยู่ประมาณ 3 วัน เพราะฉะนั้นอาทิตย์หนึ่งอ่ะเหมือนเราตั้งเผื่อไว้เฉยแต่ว่า ถ้ามันไม่ได้มีออเดอร์เยอะอะไรเงี้ยครับ เราพยายามจะจบงานภายใน 3 วัน
เอออันนี้ดีเลย
ก็เป็นสีที่ใส่ได้บ่อยอีกตัวหนึ่งครับผมว่า เป็น top sack ด้วย เดี๋ยวหลังๆเราจะพยายามซอยย่อยล็อตให้มัน น้อยลง มันจะได้มีสีเข้ามาเยอะขึ้น
ก็คือ มาเซ็ตน้อยลงแต่ว่ามาทีทีที
ใช่อาจจะแบบผ้าเนี้ยอาจจะมาแค่2ตัวผ้านี้มาแค่2ตัวอะไรต่างๆมันเลยจะทำให้แบบเราไม่ต้องมานั่งรอลุ้นว่าสีจะถูกใจไหมเราเอามาทีเดียวหลายๆสีเลยใช่แล้วก็จะมีพวก sample ที่ก็สามารถซื้อกลับไปได้ to wear ได้เหมือนกันจากแบรนด์ผ้าต่างๆเอามาทำเป็น sample ให้ดูว่าพอมาทำจริงๆแล้วเป็นยังไงอะไรต่างๆเหมือนที่คุณอาร์ตใส่ตอนแรกที่เป็น Solbiati เอย Loro Piana เอยก็จะทำให้เห็นภาพว่าพอมาทำแล้วออกมันจะเป็นประมาณนี้แหละ
อ๋อคือตัว sample ตรงนี้คือถ้าเกิดว่าถูกใจจริงๆก็คือเอากลับไปได้เลยเหมือนกัน
ใช่ครับก็ซื้อกลับได้เหมือนกันเพราะว่ามันก็ทำมาแบบทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยเราแค่เอาผ้ามาอันเดียวเฉยๆ
อ๋อ อ่า
ใช่ก็ถ้าถูกใจก็ซื้อกลับได้เหมือนกัน
โอเค
ราคาก็จะขึ้นอยู่กับผ้านั้นๆครับแล้วก็หลังจากนี้ก็คงมีมาเติมเรื่อยๆเรื่อย
อาจอยากลองไอ้ตัวลาย
ๆบางคนก็ บอกว่าใส่ยากแต่พอใส่จริงๆแล้วมันสวยนะ
อืมกำลังคิดอย่างนั้นเหมือนกัน
อันเนี้ย distributor เขา spoil มาว่ามันมาจากเล่ม Monte Carlo ของ Draper แต่ว่าเหมือนจะเป็นของปีเก่า มันเป็นเส้น stripe แนวตั้งอ่ะเหมือนในเล่ม Monte Carlo ก็จะมีเหมือนกันครับจริงๆผมว่ามันคือ blazer ถ้าให้เรียกนิยามมันอ่ะ สวยเว้ย
อันนี้ก็แอบได้อยู่เพราะมันเป็น stripe แบบคนละไอ้นี่กันก็ดูไปได้นะเออไม่ติดกระดุมอกก็ยังพอง
ถ้าปกติมีความชอบอะไรสนุกๆแบบอิตาเลียนอยู่แล้วลายนี้ก็เป็นหนึ่งในลายที่ ลูกค้าไม่ก็คนรู้จักผมที่เป็นอิตาเลียนส่วนใหญ่จะชอบผมว่าลายน่าจะถูกใจ
คือพวก selection ผ้าที่จะมาใน ready to wear นี่ก็คือเราก็จะมีความแบบเลือกให้มันมีความสนุกมีความ casual ด้วยใช่ไหมฮะ
ก็ปัจจัยหลักมีอยู่2อย่างเลยครับอย่างแรกเลยคือเราพยายามทำให้มันเป็น sport jacket หรือว่า odd jacket นั่นแหละเพราะฉะนั้นเราจะพยายามเอาอะไรที่มันไม่ใกล้เคียงกับคำว่า suiting
อืม
และอย่างที่2ก็คือผ้าที่เราใช้อ่ะส่วนใหญ่มันก็จะต้องมาจากแบรนด์ที่มีคุณภาพอย่างเช่น Drapers VBC Archive หรือไม่ก็อาจจะเป็น local mill จากฝั่งอิตาลีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นสไตล์ผ้าของแบรนด์พวกเนี้ยมันก็จะมี character ของเขาอยู่ที่จะต่างจากพวก local mill อังกฤษมันก็จะเลยมีอะไรที่แบบอย่างตัวนี้ที่เห็นอยู่หรือไม่ก็อาจจะเป็นลินงลินินที่ใส่ได้บ่อยหรือก็ไม่ก็พวก blue silk ลินิน hopsack อะไรที่เราจะเจอกันอยู่แล้วแล้วก็ในอนาคตก็อาจจะเจอที่กำลังคิดว่าน่าสนใจผมเพิ่งได้พวกแบบ High Twist พวก Drapers Two Ply อะไรเงี้ยเพิ่งได้มาก็คิดว่าในอนาคตอาจจะได้เห็นกันด้วย
อืม ก็คือค่อนข้างที่จะทำครอบคลุมแหละแต่ว่าเน้นเป็นเรื่อง แจ็คเก็ต
ใช่ใช่ถ้าเป็นสูทแล้วไม่ได้เป็น suiting ผ้าฝ้ายจ๋าอะไรเลยก็ไม่คิดว่าไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าใครเลือกผ้าที่เป็นแบบผ้า suiting เงามี sheen มีอะไรขนาดนั้นเลยอะ formal ทางการเลยผมคิดว่าควร MTM กันเพราะว่าพอผ้าเปลี่ยนอะมันก็มีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลก มันอาจจะมีงานตรงนู้นตรงนี้ที่เก็บให้เนียบดีกว่า ถ้าเป็นลูกค้าที่มาแบบนั้นผมก็จะแนะว่า MTM เถอะ แต่ว่าถ้าเรายังอยู่ใน
อืม
section casual อ่ะอาจจะเป็นจบที่ high twist ก็ได้อะไม่ต้องมาเป็น wool silk linen ไม่ต้องมาเป็น linen ก็ได้สูทให้มีความเรียบร้อยหน่อย อันนี้ก็อาจจะโอเคอยู่
อืม
เพราะว่ามันยังมีความ casual ในตัวมันเอง
แปลว่าจริงๆเราสามารถสมมุติว่าเรามาลอง fitting ready to wear
ครับ
โอเคแหละแล้วเราก็ไปเลือกผ้าทำแจ็คเก็ตเป็น MTO แล้วก็ตัดกางเกงอีกตัวหนึ่งก็เป็นสูทเหมือนกันโดยที่ไม่ต้อง spend แบบว่ากระจุยกระจายมาก
เป็นสูทใช่ ใช่ตัวแจ็คเก็ตก็ไม่ถึง20,000กางเกงก็ไม่ถึงหมื่นแล้วก็ราคา tier แรกเรา Holland Cherry ไม่ถึงหมื่น
อืม
ซึ่งทำให้ถ้าอยากได้สูท Holland Cherry ทั้งตัว กางเกงก็ไม่ถึงหมื่นแจ็คเก็ตก็ไม่ถึง20,000ถ้าใส่ready to wear ได้ MTO กันได้ก็ทำได้เลยครับ
เอออันนี้ เป็นประโยชน์ ของคนที่ไซส์ค่อนข้างมาตรฐานนะครับก็จริงๆหลายๆคนอ่ะมาถามผมว่าเออจะตัดดีไหมหรือจะซื้อ ready to wear ดีแล้วก็คำตอบของผมส่วนใหญ่ก็คือว่ารูปร่างมาตรฐานไหมถ้ารูปร่างมาตรฐานก็ไปลอง ready to wear ก่อนอันนี้ก็เป็นอีก choice หนึ่งที่ดีมากๆนะเพราะว่าเป็น Data ของคนไทยแล้วก็นอกจาก เรื่อง sizing เรื่องตัวเลขต่างๆแล้วเนี่ยเขาก็มีการปรับ pattern ให้มันเข้ากับรูปร่างของคนไทยจริงๆด้วยก็ลองมาดูกันนะครับส่วนผ้าของ ready to wear ทั้งหลายก็คือติดตามใน IG ของ bialo ได้เลย
ใช่ ติดตามใน IG ดีกว่า เพราะว่าหลังจากนี้ก็จะเห็นผลัดเปลี่ยนไปเรื่อย
เพราะว่ามันก็จะมาทีๆอย่างที่คุณบิ๊กบอก
ๆใช่ หลังจากนี้จะพยายามซอยถี่ให้ได้เยอะด้วย
มันก็ต้องไปตาม
ก็จะมีอะไรเยอะแยะเลยครับ ทุกอย่างตามหน้า IG ได้
โอเคไปตามกันเอาไว้นะฮะยิ่งใครที่ไซส์มาตรฐานนะครับผมแนะนำว่าให้เข้ามาลองเลยก็วันนี้ประมาณนี้นะฮะคุณบิ๊กมีอะไรอยากแนะนำร้านอีกไหมฮะ
ร้านเราอะครับ จริงๆ variation เรื่องไซส์อะไม่ใช่แค่เรื่องแจ็คเก็ตแต่รวมไปถึงเชิ้ต variation เชิ้ตก็ค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ตัว quality ที่เห็นไป ก็ยังจะมีเยอะอยู่ในเชิ้ตแล้วก็ในกางเกงด้วยเหมือนกัน แล้วก็ในอนาคตก็จะมีโปรเจกต์ collab กับ tailor ระดับ legendary ต่างๆ ที่มาจาก Savile Row London ไม่ว่าจะเป็นทั้ง trunk show หรือว่าโปรเจกต์ collaboration ที่อาจจะได้เห็นกันเร็วๆนี้ด้วย ก็ฝากติดตามด้วยส่วนใหญ่ก็อยู่ใน IG เป็นหลัก
ก็คือไปตาม IG กันเอาไว้เนาะมันยังมีอะไรน่าสนใจอีกมากแล้วก็เป็นอะไรที่ก็พูดตรงๆก็คือเป็น connection ของคุณบิ๊กแหละที่ มีโอกาสได้ทำสิ่งเหล่านี้เนาะ
ใช่ แล้วก็ใครที่อยากได้อะไรที่ authentic หรือว่าใครที่กำลังมองหาสินค้าที่เอาคุณภาพเป็นตัวตั้ง ถ้าอย่างนั้นน่ะน่าจะถูกโฉลกกันนะคิดว่าน่าจะคุยกันได้ บางอย่างเราก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิด มีตัวลองอะไรต่างๆ ให้ก็เยอะแยะกางเกงก็ด้วยเสื้อก็ด้วยครับ แต่ว่าใครที่อยากไปสุดเลย อยากได้คุณภาพเป็นตัวตั้งเลย หรือว่าอยากได้งานที่เป็น authentic แบบที่มาจาก original เลยก็มีเหมือนกันมีทุกเกรดเลย
เข้ามาคุยกันก่อนอย่าเพิ่งคิดว่าแบบโอ้เรา authentic แล้วก็แบบกลัวราคาจะโดดเพราะว่าอย่างพวก ready to wear อย่างเงี้ยก็เห็นแล้วว่าเรามี option ที่จะ ลดค่าใช้จ่ายลงมาได้เยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ เพราะว่าเราเข้าใจว่านี่คือกำแพงราคาไทย นี่คือค่าครองชีพไทย เราเข้าใจแล้วก็มี option ให้เสมอ ขึ้นอยู่กับว่าอยากได้อะไร แล้วก็ของที่ถูกใจไม่มีคำว่าแพง
<laughs> ขอบคุณคุณบิ๊กมากนะครับ
ครับ
นอกจากที่ให้มาถ่ายวันนี้แล้วก็คือผมชอบที่คุณบิ๊กมีความแบบว่านำเสนอสไตล์ในแบบของตัวเอง โดยที่มันเหมือนก็เป็นการ experiment ตลาดนิดนึงที่ในขณะที่มีพายุของความนิยมอิตาเลียนสไตล์เงี้ยก็มี bialo ที่มีสไตล์ที่แตกต่าง แล้วก็นำเสนอให้ตลาดอยู่เสมอครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ก็วันนี้ประมาณนี้นะฮะ artwoke ครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ